ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ
ครับ
คุณวัชระครับในปีใหม่นี้เเราจะนำเอาเรื่องราวของ สังคมและวัฒนธรรมของชาวจีนในประเทศไทยเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
นะครับ เราเตรียมมาทั้งหมดก็สำหรับปีนี้ก็ห้าสิบตอนด้วยกัน
โอ้โห
ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจ สังคม ธรรมเนียม ประเพณีหรืออื่นๆแม้กระทั่งรวมกระทั่งอาหารการกินของชาวจีนในประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นผมอยากจะ แนะนำท่านผู้ฟังนะครับว่าท่านผู้ฟังลอง ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าดูแผนที่ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ว่าประเทศจีนนั้นเนี่ยมีระบบการปกครองเนี่ยเป็น มณฑล จากมณฑลลงมาก็จะเป็นเมือง จากเมืองลงมาก็จะเป็นเขตเทศบาล
ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านดูแผนที่แล้วในส่วนทางภาคใต้ของประเทศจีนเนี่ยท่านจะเห็นเด่นชัดเลยก็คือมณฑลกวางตุ้ง มณฑลกวางตุ้งนั้นมีเมืองหลวง ก็คือ กวางเจา
ครับ
พูดถึงกวางเจาทุกคนก็คงจะคุ้นและรู้จักกันดีมานานพอสมควรแล้วนะครับ อันเนื่องจากกวางเจานั้นในช่วงของเอ่อ ประเทศจีนในระยะของการเป็นประเทศปิดในช่วงนั้นเนี่ยกวางเจาก็จะเป็นเมืองหน้าด่าน ของการติดต่อธุรกิจ หรือการติดต่อ ธุระทุกอย่างของชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งชาวจีนโพ้นทะเล
ครับ
ก็ต้องไปตั้งหลักกันที่กวางเจา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลกวางตุ้ง
ครับ
นะครับ ถัดมาจากเมืองกวางเจา ก็คือ ซัวเถา พูดถึงซัวเถาทุกคนก็คุ้นหูรู้จักกันดีได้ยินมาบ่อย
ครับ
นะครับซัวเถาเป็นเมืองเมืองหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งนะครับ ซัวเถาใน ภาคภาษาจีนกลางหรือเรียกกันว่าแมนดารินนั้นเนี่ย เราออกเสียงว่าซันโถ
โอ้โห
ในภาคภาษาจีนซัวเถานั้นเนี่ยถ้าจะแปลความหมายออกมาง่ายๆนะครับ ซัวนั้นแปลว่าภูเขา เถานั้นแปลว่าด้านหน้า
ครับ
ฉะนั้นซัวเถาซึ่งแปลว่าด้านหน้าของภูเขานั้นเนี่ยเรียกกันมาเป็นร้อยร้อยเป็นพันปีแล้ว
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
ซัวเถาเป็นเมืองซึ่งเป็นที่อยู่พำนักของชาวจีนแต้จิ๋วล้วนๆ
อืม ครับ
เรามาถึงเรามาถึงจุดที่รู้แล้วนะครับว่า ชาวจีนแต้จิ๋วที่เดินทางมายังประเทศไทยนั้นมาจากที่ไหน
ครับ
ก็มาจากทางภาคใต้ของประเทศจีนนะเมืองซัวเถาที่อยู่ในมณฑลกวางตุ้ง นะครับ
ครับ
ทำไมคนจีนเนี่ยซัวเถา ถึงเริ่ม เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อตั้งถิ่นพำนักที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
ถ้าลองนึกกลับไปยัง ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนั้นนี่ ลองนึกดูว่าในช่วงหนึ่งเก้าสามศูนย์ต้นๆนั้น ญี่ปุ่น ก็เริ่ม รุกราน ประเทศจีน
ครับ
ท่านคงพอจะจำได้นะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าในขณะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจ ภาคเกษตรทั้งหมด แต่ประชาชนนี่สามารถที่จะ ทำผลผลิตทางภาคเกษตรออกมาได้ ก็ต้องถูกทางฐานญี่ปุ่นนี้ยึดไปหมด
ครับ
นั่นหมายความว่า ความเดือดร้อนความแร้นแค้นก็ครอบคลุมไปทั่วสังคมของชาวจีน
ครับ
ฉะนั้นชาวจีนแต้จิ๋วก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่า ต้องเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อไปหาที่อยู่อาศัย นะครับเพื่อไปหา ถิ่นที่สามารถที่จะทำมาหากินได้เลี้ยงท้องแล้วก็อาจจะ ส่งเงินส่งทองกลับมาช่วยครอบครัวทาง ประเทศจีน
ครับ
นะ ตามที่ได้ ทราบมานั้นเนี่ยชาวจีนแต้จิ๋วที่เดินทางมายังประเทศไทยนั้นเนี่ยมีอยู่สองระลอกใหญ่ๆด้วยกัน
อืมครับ
ระลอกแรกนั้นชาวจีนเนี่ยจะเดินทางมามากมายพอสมควรก็คือช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ท่านผู้ฟังพอลำดับได้แล้วนะครับว่า บรรพบุรุษหรือผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนี่ยของครอบครัวนั้นเนี่ย เดินทางมายังประเทศไทยเนี่ยในยุคไหนโดยกัน
ครับ
พอเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การเดินทางทุกอย่างก็พลอยสะดุด หยุดไป
อืม ครับครับ
นะ พอมันเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว
ครับ
นะสงบลงการเดินทางเริ่มสะดวกขึ้น
ครับ
เริ่มใช้เรือกลไฟ เดินทางแล้ว
ครับ
ชาวจีนก็ระลอกที่สองนี่ก็เริ่มเดินทางมายังประเทศไทยค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ชาวจีนไหหลำชาวจีนกวางตุ้ง ฮกเกี้ยนหรือแม้กระทั่งชาวจีนแขก
ครับ
นะลดหลั่นลงไปแต่ว่าชาวจีนแต้จิ๋วจะเดินทางมาเมืองไทยเนี่ย มากที่สุด นะ โดยโดยตั้งความหวังว่ามาถึงเมืองไทยแล้วไม่ว่างานอะไรที่สามารถทำได้นะฮะก็ต้องรีบทำ
ครับ
หยาดเหงื่อเนี่ยแลกกับเงินทองเนี่ยประทังชีวิตนะและถ้าคนที่มีความขยันก็จะเก็บหอมออมริบเนี่ยเพื่อส่งกลับไปช่วย ครอบครัว ที่ประเทศจีน นะ เราเริ่มรู้แล้วว่าชาวจีนแต้จิ๋วเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย มาอย่างไรด้วยสาเหตุอะไร
อืมครับครับ
นะครับ ในในสมัยนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ย มีจุด ศูนย์รวมของแหล่งธุรกิจ ในสมัยนั้นเนื่องจากหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ธุรกิจมันยังไม่เฟื่องฟูเหมือนกับสมัยนี้
ครับ
ฉะนั้น จุดเล็กๆของศูนย์รวมของแหล่งธุรกิจที่สามารถที่จะติดต่อได้ย้อนกลับไปคิดแล้ว นะก็จะมีแหล่งชุมชนที่ทุกวันนี้เราเรียกกันว่าไชน่าทาวน์
อืม
นะ
ครับ
แล้วย้อนกลับไปเนี่ยก็จะมีบริเวณถนนเยาวราช
ครับ
ราชวงศ์ ทรงวาด
ครับ
เจริญกรุง
ครับ
หมายถึงว่าชาวจีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ต้องเดินทางมาติดต่อกับเพื่อนฝูงและญาติเพื่อหางานทำ
ครับ
งานทุกชนิดแหละครับงานทุกชนิดที่ทำแล้วสามารถที่จะมีเงินทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ สมัยนั้นเนี่ยชาวจีนมาถึงที่นี่ปั๊บ งานสิ่งแรกที่ทำเนี่ยเราเรียกกันว่าจับกัง
อืมครับ
จับกังก็คือพนักงาน แบกหาม ในสมัยนั้นเทคโนโลยีของการขนส่ง ก็ยังไม่ก้าวหน้าถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นการแบกข้าวสาร การแบกถั่ว
ครับ
การแบกสารพัดพืชผลทางด้านการเกษตรซึ่งศูนย์รวมจะอยู่ที่ถนนทรงวาดนั้น คนจีนมาถึง ถ้าไม่เกี่ยงงานไม่เลือกงานก็จะมีงานทำทันที
อืม
นะ
ครับ
เสร็จแล้วแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็อยู่กันอย่างประหยัด อยู่กันอย่างค่อนข้าง ห่วงใยครอบครัวทางฝั่งประเทศจีน
ครับ
การกินการอยู่นี่อยู่กันอย่างค่อนข้างอัตคัด
ครับ
นะครับ เราเห็นแล้วว่าเอาละชาวจีนค่อยๆก้าวมาแล้ว นะคุณเห็นว่า คนที่ประหยัดเก็บหอมออมริบ ก็หวังอนาคตละหวังอนาคต
ครับ
ถ้าเก็บเงินเก็บทองได้สักบางส่วนแล้วนะ เนื่องจาก ชาวจีนมีนิสัยของการ มุ่งมั่นของการทำงานค้าขาย
ครับ
บางคนก็เก็บเงินรวบรวม นะ ลงลงทุนอาจจะมีการหาบขายเต้าหวย
ครับ
เริ่มมาถึงกิจการค้าแล้วนะครับ แบกหามขายของกินไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม นะฮะข้าวต้มกับหลายต่อหลายอย่างด้วยกัน
ครับ
คุณวัชระและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านคิดไหมว่า ปัจจุบันนี้มีเศรษฐี คนรวยอยู่หลายต่อหลายคน
ครับ
ที่เติบโตที่เติบโตมาเนี่ยในบันไดขั้นแรกนั่นก็มาจากจุดนี้แหละมาจากจุดซึ่ง
ครับ
ลงแรงลงทุนในการทำกิจการค้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
ก้าวขึ้นไป ทีละขั้น
ครับ
ทีละขั้น
ครับ
จนระยะเวลาสั่งสมให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ย กลายเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทย
อืมครับ
นะครับ
เรียกว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ
ชาวจีน ส่วนใหญ่เริ่มจากศูนย์นะครับ
ครับ
เริ่มจากศูนย์เริ่มจากความลำบาก
ครับ
ความลำบากชนิด อับเหงื่อแทนน้ำทุกคน
ครับ
นะครับ
ครับ
ทุกคนจะไม่เลือกงานทุกคนจะไม่เลือกงานตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะฮะ
ครับ ครับ
ชาวจีนแต้จิ๋วนั้นเนี่ยค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้นจากสมัยก่อน นะ
ครับ
คุณจะเห็นว่าบางคน ก็ก้าวขึ้นไปเป็นพ่อค้า
ครับ
บางคนก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าของร้านอาหาร
อืม
ภัตตาคาร
ครับ
นะฮะ ในทำนองเดียวกัน ในสังคมของหมู่คนที่ขยันและเอางานเอาการ แล้วก็ยังได้รับข้อมูลข่าวคราวว่า ก็ยังมีชาวจีนที่ มาหมกมุ่นกับสิ่งอบายมุข จนตัวเองไม่สามารถที่จะ
อืม
ก้าวขึ้นไปทัดเทียมเพื่อนฝูงหรือบรรดาเหล่าญาติมิตรทั้งหลายว่า เขาก้าวไปไกลแล้วแต่ตัวเราเองยังหมกมุ่นอยู่ในอบายมุขไม่ว่าจะเป็นการพนัน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหลักใหญ่
ครับ
นะ ท่านผู้ฟังอาจจะฟังว่า คนจีนทั้งหมดเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับ
ครับ
ไอ้ที่ หมกมุ่นอยู่ในอบายมุขแล้วก็ไม่มีความก้าวหน้านี่ก็ปะปนเข้ามาอยู่ในสังคมด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยมาถึงปั๊บสู้งานแล้วก็จะเติบโตเป็น คนรวย
ครับ
มหาเศรษฐีมีมาก
ครับ
ก็กระจายกันไป
ครับ
ผสมผสานกันไป
ครับ
นะครับ ชาวจีนนั้น มาจาก หลากหลายของ สังคม
ครับ
ฉะนั้น คนจีนที่รู้จักสู้ชีวิตห่วงใยครอบครัวนั้นส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคนที่ มีความคิดอ่านหมกมุ่นกับอบายมุข ท่านั่นก็คือถอยหลัง
ครับ
นะครับ
ครับ
ชาวจีนนั่นเดินทางมาประเทศไทยค่อนข้างมากมายพอสมควร
ครับ
สังคมเนี่ยเท่าที่ผมพอ สำรวจดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวจีนทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวแต้จิ๋ว
อืม ครับ
นะเป็นชาวแต้จิ๋ว
ครับ
ลดหลั่งลงมาไม่ว่ากวางตุ้งไหหลำ หรือว่าฮกเกี้ยน
ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า อัตราส่วนของชาวจีนในประเทศไทยเนี่ยเทียบเคียงกันยังไง
เออ
เราลองอยู่ในสังคมของกทมหรือกรุงเทพนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านจะเห็นว่า สมัยก่อนนั้นเนี่ยถ้าท่านพอจำได้ว่าในบรรดาบริษัทใหญ่ๆ ใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กแฮมหรือว่าบาเชอร์สาพัฒน์ นะครับ
ครับ
เวลาประกาศรับสมัครพนักงาน ฝ่ายขายในหน้าหนังสือพิมพ์
ครับ
คุณพอจำได้ไหมครับว่าคุณสมบัติข้อสุดท้ายนี่ก็จะลงไว้เลยว่า ต้องพูดภาษาแต้จิ๋วได้
โอ้ <laughs> ต้องต้องเป็นคนที่มีเชื้อสายจีนหรือว่า
นะฮะ คือ
จะต้องเกี่ยวข้อง
คือเขาต้องการ
ครับ
เขาต้องการว่าเวลาพนักงานขายของบริษัทเนี่ยเวลาไปติดต่อร้านค้า ร้านค้าทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยเฒ่าแก่เจ้าของร้านค้าเนี่ยจะเป็นคนแต้จิ๋ว
ครับ ครับ อืม
นั่นหมายความว่าถ้าพนักงานฝ่ายขายของบริษัทได้สื่อ ได้สื่อภาษากับเฒ่าแก่ร้าน ในสำเนียงแต้จิ๋วด้วยกันการพูดเจรจาการค้าทุกอย่างมันย่อมสนิทสนมมากขึ้นกว่าปกติ
ครับ อืมใช่ใช่ครับ
ดังนั้นหลายสิบปีก่อนท่านคงพอจะจำได้ว่าเวลาประกาศ รับสมัครพนักงานฝ่ายขาย คุณสมบัติขั้นสุดท้ายนี่ก็จะลงไว้เลยว่าต้องพูดภาษาแต้จิ๋วได้
อืม
แม้กระทั่งเป็นห้างของฝรั่ง นะอย่าง
ครับ
ผมจำได้แม่นคือบิ๊กแฮมลีเวอร์หรือทีเรียวโนเวน
ครับ
นะ
อืม
เวลาพนักงานสอบสัมภาษณ์ ฝ่ายบุคคลก็ต้องถามก่อนว่าคุณพูดแต้จิ๋วได้ไหม
โอ้ครับ
นะ นั่นคือหมายความว่าชุมชนชาวชาวแต้จิ๋วในประเทศไทยเนี่ยมีค่อนข้าง มากมายพอสมควร
ครับ
นะครับ
ครับ นะเป็นข้อมูลที่ มีค่ามากแล้วก็ชวนติดตามจริงๆนะคุณซาสำหรับรายละเอียดที่คุณซามาเล่าให้เราฟังนะครับเชื่อว่าวันหลังๆก็คงจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะฮะมามาเป็นมีภาคต่อใช่ไหมฮะ
อ่า เราเราจะมีต่อเนื่องเป็นตอนตอนไป
โอ้โหนะครับครับครับ
นะครับ ในแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เกี่ยวกับชุมชนชาวแต้จิ๋วในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
คราวหน้าเราจะเสนอเป็นบทตอนต่อไปหวังว่าท่านผู้ฟัง
ครับ
คอยรับฟังแล้วกันนะครับ
ครับครับนะเป็นช่วงเวลาที่มีค่าจริงๆนะครับเดี๋ยว ใครที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้นะครับติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะครับคุณซาจะนำมาเล่าต่อเนื่องกันไปให้เรียกว่าฟังกันเพลินเลยทีเดียวนะครับ
ครับสำหรับสัปดาห์
ครับวันนี้ครับ